สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมโตชิบ้านะครับ ตัวนี้ สี่สิบสาม นิ้วนะครับ รุ่น สี่สาม แอล สามหกห้าศูนย์ วี ที นะครับ อาการไฟไม่เข้านะครับ ไม่ติดเลยนะครับ แม้แต่หลอดแสดงสถานะ standby ก็ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ปกติที่ปุ่มนะครับ เนี่ยตรงดวงไฟ จะมีไฟโชว์นะครับ ตรงนี้ไม่โชว์นะครับ กดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเคครับผม นี่ครับ หลังจากรื้อเครื่องมาครับ ก็จะเจอรูปทรงแบบนี้ครับ ก็ตัวนี้ไฟมาแล้วมาแล้วนะครับ มีไฟค้างตรงนี้นะครับ ระวังไฟดูดนะครับ ก็ชาร์จออกหน่อยนะครับ ฟิวไม่ขาดครับถ้าไฟมาตรงนี้แล้ว ฟิวตรงนี้ครับ ถ้าขาดก็ต้องมีตัวช็อตนะครับ ก็คือเหลือตัวนี้ยังไม่ได้วัดนะครับ มันมีสองตัวนะครับ แต่ปัญหาคือไฟค้างนะครับ ระวังด้วยแต่นั้นเดี๋ยวผมไล่เช็คนะครับ โอเคครับ ตามพวกนี้ก็จะดีนะครับ จะมีไฟบอกนะ แต่ตรงนี้จะเป็นหม้อแปลงวัดจะไม่ไม่ไม่ขึ้นนะครับ ถ้าวัด ดี ซี ต้องวัดผ่านไดโอดนะครับ มาตรงขั้ว C เลยครับ แต่พวกจะมีบอกไฟ เอส ซี บี Backlight on off พวกนี้จะมีบอกนะครับ สิบสอง โวลต์เนี่ย ตอนมันจ่ายเราควรวัด แต่นี้มันนิ่งสนิท เราต้องหาตัวเสียครับ โอเคครับผม ครับ ผมออกไปด้านนอกมาครับ ผมก็วางงานไว้ แล้วก็ เพิ่งมาไล่เช็คก็นี่ค่ำมืดแล้วครับ ก็วัดคร่าวๆนะครับ ไอ ซี เบอร์นี้เป็น supply คอมก็มีครับเบอร์นี้ ตัวนี้ครับเสีย ตัวนี้ดี ตัวนี้เสีย วัดแค่ว่าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนี่หมายถึงว่าขาสองสามขึ้นก็ถือว่าเสียแล้วครับ หนึ่งสองสามผมจะพูด เอส จี ดี อะไรนะครับเพราะหลายท่านไม่ได้เรียนมาก็อาจจะไม่รู้ แค่วัดแค่นี้หนึ่ง สองกับสามขึ้นสองข้างก็ถือว่า เสียครับ ก็เดี๋ยวมาดูโดยรวมกันคือผมแน่ๆว่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนถ้ามันใช้ได้คือจบแค่นี้นะครับ โอเคครับผม เอาแล้วครับท่านผู้ชมสุดท้ายเหมือนจะช็อตแต่ถอดมาวัดไม่ช็อตนะครับ มันก็น่าจะมีไดโอดคอมนะครับแต่ว่าวัดเทียบกับตัวนี้ครับตัวนี้ขึ้นเยอะกว่านะครับ พูดถึงเอาเปรียบเทียบกันครับ แรงก็ไม่ค่อยร้อนครับโดนพัดลมด้วย ต้องปิดพัดลมครับ โอ้ยเนาะทรมาน เดี๋ยวลงตะกั่วสักหน่อย จริงถ้ามือเดียวจะถนัดมาก ไวมาก โอเค ลองคร่าวๆครับ เดี๋ยวผมไล่ดูอีกนะครับ ตอนนี้ ก็ยังไม่สรุปว่าตัวไหนเสีย เมื่อกี้ว่าสรุปว่าตัวนี้ไปมาไม่ใช่นะครับ ถ้าตัวนี้เสียก็ต้องมามองตัวนี้อีกทีหนึ่ง แต่แกะมาวัดแล้วไม่ใช่ คือจบครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง หยุดคลิป จากการที่ว่า เฟสช็อตนะครับ ก็ที่ว่าไม่ใช่นะครับ ก็ได้ทำการ ดูดรอยครับ ออกอีกรอบครับ เพื่อจะวัดใหม่ครับ ปรากฏว่าขาตรงนี้ก็ยังช็อตนะครับ แต่มันช็อตไม่สุดเข็มนะครับ ก็คือขึ้นทั้งสองข้างครับ ปกติมันต้องขึ้นข้างเดียวนะครับ ก็ลองรอย เอ ซี ออกครับ ก็ปรากฏว่าไม่ขึ้นแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ เอ ซี นะครับ ตอนนี้น่าจะนะครับ ก็คือตามหลัก ก็คือสรุปง่ายๆ เอ ซี เสียนะครับ ไม่ใช่น่าจะ ก็คือ เอ ซี เสีย แต่ตัวนี้ผมถอดออกมาวัดครับ เพราะผม ถอดมาวัดดูว่ามันเสีย เพราะว่าไฟมันไม่มีมา แต่ถ้าเป็นการช็อตแบบนี้ก็มันจะ อาจจะตัดระบบไฟเพื่อจะมาเลี้ยง ไอ ซี นะครับ เฟสไม่เสียนะครับ แต่ตอนวัดในปริ้นนะครับ วัดในวงจรเหมือนเสียนะครับ ถอดออกมาวัดไม่เสียนะครับ ตัวนี้ดีนะครับ แต่ในเมื่อถอดออกมาวัดแล้วตรงนี้ยังขึ้นอยู่ครับ วัด อาร์ คูณหนึ่งนะครับ ขึ้นทั้งสองข้างนะครับ ก็เลยทำการดูลายวงจรครับ มันวิ่งมาขากลางนะครับ วิ่งมาเข้า เอ ซี นะครับ ยิงเข้า เอ ซี โดยตรงครับ ก็ถอด เอ ซี ออกแล้ววัดแล้วไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน ไอ ซี เบอร์นี้รู้สึกผมจะมีอยู่เป็นเบอร์ที่อยู่ในใน supply คอมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองดูครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ ที เอ นะครับ หนึ่ง เจ็ดหนึ่งหก นะครับ กลับหัวครับ นี่ครับ ที เอ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก นะครับ T นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก T โอเคครับ เดี๋ยวผมใส่สักครู่ครับ ก่อนจะใส่ก็ที่บอกไว้ก่อนนะครับว่า ไฟไม่มีมาตรงนี้ครับ วัด ดี ซี นะครับ ไม่มีมาไฟตรงนี้ค้างนะครับ ไม่ขาดครับ ไม่มีตัวช็อตนะครับ ฟิวไม่ขาดนะครับ ไม่ไม่มีตัวช็อตหมายถึงเฟสไม่ช็อตครับ แต่ว่าตรงนี้ ช็อตนะครับ ถอดออกแล้วเฟสดีนะครับ ก็ลายก็มาเข้าตัว เอ ซี นะครับ มาเข้าตัว เอ ซี ตัวนี้ครับ โอเคครับ เมื่อใส่เสร็จครับ เดี๋ยวจะมาวัดดูครับ อาร์ คูณหนึ่งนะครับ ดูดิว่ามันจะขึ้นไหมครับ แบบเดิมหรือเปล่า จะนอกจากการเปลี่ยน ไอ ซี ไปแล้ว นี่ครับ ไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ ไอซีเสียนะครับ เนี่ยครับเสียบไฟนะครับ ก่อนอื่นครับก็ระวังหน่อยครับเรื่องไฟค้างสำหรับมือใหม่ที่อยากลองทำนะครับ ถ้าไม่ ชำนาญ การเช็ควงจรสักหน่อยก็ยกหาช่างดีสุดครับ นี่ครับ ตอนแรกที่ผมวัดนะครับ ผมเสียบปลั๊กนะครับ ไม่มีไฟมาตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะมาวัดดูแล้วก็ไม่มีไฟออกมาตรงนี้ครับ พวก C เนี่ยผมจะวัดตรงขั้ว C ก็ได้ จะวัดตรงจัมสิบสองโวลต์นี่ก็ได้ครับ แต่จะวัดตรงนี้ก่อน ถ้าไฟมาก็คือน่าจะผ่านแล้วครับ ตั้งห้าสิบนะครับ เออเดี๋ยวมันจะเหลื่อมเหลื่อมตา จะไม่ถนัดครับสายมันยาวมันมีน้ำหนัก นี่ครับไฟมาแล้วนะครับ ตั้งห้าสิบนะครับ ถ้ามาตรงนี้ก็ไม่ต้องไปวัดตรงนั้นครับเพราะตอนแรกไม่มาก็มาวัดที่สิบสองโวลต์นี่นะครับ ก็คิดว่าน่าจะผ่านมาดูวัดตรงขั้วซีก็ได้ครับพอดีมิเตอร์สายมันดึงมันพันสายไฟไว้สักครู่ครับ นี่ครับวัดที่ขั้วซีก็ได้ครับ อันนี้ในช่องนี้มันเล็กเกินไป นี่ครับ ครับสิบสองโวลต์มานะครับ โอเคครับผม น่าจะผ่านนะครับ มาลองเสียบเข้าจอได้เลย ก็ระวังกันสักนิดครับ ถ้าใครมาดูคลิปนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นก็หมายถึงว่า เอ่อ ถ้าฟิวไม่ขาด คือไฟตรงนี้ค้าง แล้วไฟตรงนี้ไม่ออก วัด ชาร์จชาร์จไฟทิ้งด้วยหลอดกันนะครับ หลอดหรือเอาปลั๊กหัวแรงก็ได้ครับ มา แล้วก็วัดดูว่ามัน มันเอ่อมีไฟค้างอยู่ไหมครับ บางครั้งปลั๊กหัวแรงเนี่ย ถ้าไม่ได้กดมันก็จะ หายไปช้าครับแต่ถ้าหลอดมันจะไวครับ ก็ ถ้าชาร์จเสร็จแล้วก็วัดได้สองอย่างครับ วัดเฟสถอดเฟสแล้วไม่ช็อต ก็สรุปว่าเป็นตัวนี้ครับ ไฟไม่จ่ายครับ สรุปว่าเป็น เอ ซี ครับ โอเคครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาใส่กันครับ ระวังสายพงสายแพรด้วยครับ ใส่ให้ดีๆนะครับ เวลาเสียมันจะหายากนะครับ สายแพรนะครับ ต้องดึงให้สุดนะครับ ดันเข้าให้สุดนะครับ มันจะมีตัวล็อกตรงนี้ครับ ริมกับริมเห็นไหมครับ แล้วตรงนี้เวลานี้มันจะมาเสมอเสมอกับเส้นเลยครับ เวลากดลงครับ อันนี้มันไม่ได้พับโทษขอไปครับเมื่อกี้มันมันไม่ได้พับมาเหมือนตัวอื่นครับมันต้องกดไปถอยหลังครับ แต่ว่าตรงล็อกนี่สำคัญครับบางบางท่านแบบนี้ไม่ได้ครับ ยังไม่เข้าล็อกนะครับ ต้องดันให้มันเข้าล็อกตรงนี้ครับ นี่ครับมันจะเข้าเลยเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยถูกต้องนะครับ โอเคครับ ประกอบเรียบร้อยครับตอนนี้ก็มาดูกันเลยครับ ติดแล้วครับแบ็คไลท์ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ยังไม่ได้เสียบเสานะครับ เดี๋ยวใส่เสาไว้
ที่ทำแบบลงทุนไป แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถเริ่มต้นใหม่กับอย่างอื่นได้
นี่ครับ
คราวนี้ไอ้สิ่งที่มันพังก็อยู่ในอย่างหนึ่ง
โอเคครับผมเดี๋ยวประกอบครับ
เป็นการเริ่มต้นที่มาทำ YouTube แล้วก็ไม่คิดว่า
ก็เอาเป็นว่า
ยอด sub ตอนนี้ห้าแสนกว่าแล้ว
ก็ระวังกันด้วยครับตัวนี้ถ้าใครดูคลิปก็วัดแบบผมก็เปลี่ยนได้เลยครับ เอ ซี ระวังไฟค้างอย่างเดียวครับเดี๋ยวผมประกอบครับตอนนี้ดูกันเลยครับ นี่ครับโตชิบ้าครับ นี่ครับ โอเคครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel ด้วยครับ อ๋อลืมอีกอย่างครับวันนี้สิ้นปีพอดีนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยครับทุกท่านเลยครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ